ครับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ เรามาดูคู่ที่ ห้า ของรายการเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองพังงานะครับ ขวามือของผมสวยสังหารกอเจริญศักดิ์ซ้ายมือของผมจันดาราศิษย์เซนเอนะครับ ถือว่าคู่นี้ถูกคู่ในพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ครับ สวยสังหารก่อนเป็นไงลูกครั้งครั้งล่าสุดเป็นไงต่อที่นี่
แพ้คะแนนค่ะ
แพ้ใคร
เออเป็นฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อแพ้นักมวยต่างชาติ
ใช่ค่ะ
คือครั้งนี้ซ้อมเป็นไงซ้อมกี่วันลูก
เออสามอาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์มาซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่พังงาค่ะ
อยู่พังงาแล้วมาเก็บตัวสิงห์ป่าตองมั้ง
ค่ะ
กี่กี่วันมาสิงห์ป่าตองกี่วัน
อ๋อ ยัง
นะ
ไม่ได้เก็บค่ะ
ไม่ได้เก็บตัวที่นี่ซ้อมที่นู่นตลอด
ใช่ค่ะ
ซ้อมก็เจริญศักดิ์ตลอด
ค่ะ
นะครับ แล้วน้ำหนักเป็นไงบ้างลูก
ปล่อยค่ะ
น้ำหนักปล่อยๆ
ค่ะ
ปกติแล้วเราต่อยอยู่เท่าไหร่ร้อยหกร้อยห้า
ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นมาต่อยร้อยแปด
ค่ะ
ก็บอกว่าเด็กกำลังโตตอนนี้ <laughs> ไม่ลดน้ำหนักนะวันนี้
ไม่ลดค่ะ
เคยเห็นเขาชกไหม
เคยค่ะ
เป็นไงบ้าง
เก่งค่ะ
จะเอาลูกไหนชนะเขา
เออเตะค่ะ
เอ๊ะคิดคิดว่าเขาเก่งนี่เป็นไง
แข็งแรง
แข็งแรง
ค่ะ
แล้วเราไม่แข็งแรงเราก็แข็งแรงนะ <laughs> อ่ะขอกำลังขอกำลังใจชาวพังงาหน่อย
ขอกำลังใจจากชาวพังงาหน่อยค่ะ
เออมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเคอ่ะมาทางจันดาราบ้างจันดาราครั้งล่าสุดนี่แพ้นีน่าลูก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
เออแพ้คะแนน
แพ้คะแนนคิดว่าวันนั้นวางแผนผิดหรือเปล่า
เออ <laughs> ก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
พูดไม่ถูกแล้วซ้อมครั้งนี้ซ้อมเป็นไงกับครั้งที่แล้ว
เออซ้อมดีกว่าครั้งที่แล้ว
ซ้อมดีกว่าครั้งที่แล้วเคยเห็นเขาต่อยไหม
เคยเห็น
เป็นไงจะเอาลูกไหนชนะครับ
อืมคอยดูบนเวทีเลยดีกว่า
ไปดูบนเวทีคิดว่านีน่ากับเสือสังหารนี่คนไหนเก่งกว่า
เท่าเท่ากัน
ถ้าเท่ากันนะ <laughs> ถ้าเท่ากันก็ยากกันสิที่จะเอาชนะก็ได้
อืม
เออ
ก็ซ้อมมาแข็งแรงอยู่
ซ้อมมาแข็งแรงอยู่อ่ะขอกำลังใจชาวพังงาหน่อย
ขอกำลังใจจากคนไทยเมืองด้วยค่ะวันนี้ทำเต็มที่แน่นอน
อ้าวเอาละครับวันนี้เปิดช่องอ่าเปิดช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official ดูนะครับคู่ที่ห้าของรายการเป็นดาร์บี้แมตช์ของเมืองพังงาครับ